มาปุ๊บ
โอ้ย
ว่าเป็นเคสอุ้ย Air Protection ได้ทำหน้าที่ของคุณได้สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วฮะ พี่มา test
test อะไรพี่โดม
test เคสกันกระแทก
โอ้ย
ของ Torras เขาพี่
โอ้โหเดี๋ยวสภาพเป็นไงเนี่ย
ก็มันคือแบบว่าเป็นเคสอุ้ยโทษทีพี่มันเป็นเคสกันกระแทกอะครับ
อื้อหือ ลองเยอะเลยเปล่าเนี่ย
ก็คือเป็นของ Torras นี่คือ ไอโฟน สิบเจ็ด Pro Max ของเรา
โอ้ยแล้วข้างในเป็นไงเนี่ยพี่โดม
ตัวนี้ครับมันมีในส่วนของ Air Protect
ป้องกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับผมนะ นี่ครับอ่ะมาดูในส่วนของตรงนี้ ถ้าเกิดไม่มีเคสนะครับ จะเป็นอย่างไร นี่คือตัวรับแรงกระแทกนะครับ นี่ครับ
อืม
ปกตินะฮะ
ยังอยู่ดีนะ
ใช่ครับ ด้วยแรงกระแทกของมันนะครับ นี่คือใส่แบบแน่นฟิตๆสุดๆแล้วนะฮะ
โอ้ถ้าเคสดี
ลองจินตนาการดูว่าถ้าไม่มีเคสอะดูในส่วนของตัวนี้
ๆอ่า
ถุงลมนิรภัยของตัวเคสของเขา
มีให้รอบตัวเลยใช่ไหมพี่โดม
Air Protection ได้ทำหน้าที่ของคุณได้สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วฮะ
อืม
คือตัวนี้เป็น Q สาม Air ของ Torras ครับ
โอ้ยแบรนด์ดีด้วย
กันกระแทกด้านนอก
อ่ะฮะ
ซับในส่วนของด้านใน
โอ้มีซับด้านในด้วย
มีปุ่ม Camera Control ที่ควบคุมในส่วนของตัวเลนส์กล้องของเราตรงนี้ตรง Camera Control เนี่ย
อ๋อ
อ่าแล้วก็เป็นในส่วนของวัสดุที่เป็น ที พี ยู Test Military Standard สามหมื่น
อืม
กว่าครั้ง
โอ้ยมี test drop สามหมื่นกว่าครั้งด้วย
ใช่ มี Dot Matrix จับในส่วนของการกันลื่น
โหมั่นใจเลยนะอย่างนี้
ที่สำคัญคือบาง
มันสวยเป็นเพจกันกระแทก
บาง นอกจากสวยอย่างเดียวแล้วเนี่ยมันไม่พอนะครับ มันต้อง test นะครับผมนะ อ่ะ นี่เวลาใส่ก็ใส่ให้สนิทนะครับ
อ่ะฮะ
ปึ๊บปึ๊บ มันก็คือ Air Protection ตัวดี อ๋อ ลืมบอก มีวงแหวน MagSafe ด้วย
โอ้ MagSafe อีก
อ่า สามารถปรับหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา
แล้วก็ชาร์จ power bank ได้
ได้ ใช้งานได้จริงๆนะครับ
โอ้สุดๆนะครับ
คือไม่บอกไม่ได้นะ ของดีต้องพูดนะ
อ่า
หมุนอย่างนี้นะ
อ่าฮะ
ได้ไงต่อพี่
<laughs> จะเอาอีกรอบไหม
มันก็ต้องไปเลยพี่เนี่ย
โอ้โห
แรงเลย โอเคนะครับผมนะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ เป็นในส่วนของการทดสอบให้ดูนะครับ ว่าสถานการณ์จริงของเราแล้วเนี่ย บางครั้งล้วงกระเป๋าอย่างเงี้ย แล้วมือถือมันตก บางทีมันหลุดร่วงได้จริงๆอ่ะ หยิบมาปุ๊บ
อืม
ถ้าเราไม่มีเคสดีๆอ่ะ
จะเหลือไหมเนี่ย
ไม่ไม่รอดแน่นอนครับผม อ่ะ ให้ในส่วนของ Torras Q สาม Air ดูแลมือถือของคุณนะครับ
มั่นใจเลย
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด กดได้หมดเลย มีพร้อม
จัดไป
ราคาดีมาก